สวัสดีครับทุกคนครับผมแอบหนีแม่มาเข้าครัว อี พี นี้
สิบห้า
วันนี้เราจะมาทำอะไรโฟกัส
วันนี้นะคะทุกคนพวกเราจะมาทำเมนูยอดฮิตใน TikTok ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากเป็นกระแสเรื่องไปทางไหนก็เจอแต่เมนูนี้นั่นก็คือ
โอ้ย โอ้ ย
สลัดแตงกวา
ญี่ปุ่นด้วยแถมเข้าไปนะครับผม และนี่ก็คือวัตถุดิบของเราครับก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่น
จะเป็นปูอัด
เออ แล้วมีเลมอน
มายองเนส
หอมหัวใหญ่
เอามาย่ายแล้วนี่จะเป็นทูน่านี่จะเป็นครีมชีสแล้วก็จะมีเป็นที่
ซู ครีม ไซส์แตงกวานะครับผม
สไลด์แตงกวาแล้วก็
ซึ่งสูตรอ๋อซึ่งอันนี้คืออันนี้คือ
ที่ที่ที่เขย่าแตงกวาอ่า
เขย่าที่ shake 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 นะครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าสูตรเราเนี่ยไม่ได้ตรงนะครับผมเราเอาแบบว่าอาจจะมีการ
ตับเปลี่ยนอ่า
ดัดแปลง ปรับเปลี่ยนนะครับผมคือเขาจะใช้เป็นอะไรนะจำได้ละแต่ว่าเราจะใช้เป็นทูน่านะครับวันนี้ครับผม
ใช่แล้วก็มีปูอัดนะคะเพื่อตกแต่งสีสันให้สวยงามนะคะทุกคน
ใช่ครับผมก็คือเราสามารถดัดแปลงได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็เอาเป็นว่านะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับโฟกัสโอ้
มาค่ะทุกคนเนี่ย
ย มันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เป็นไร
ไม่รู้เปิดนี่ก่อนเลย
อ่าจะมาเปิดอันนี้กันก่อนเลยนะคะอันนี้ล้างแล้ว นะคะถามใครอ่ะ
อ่ะ ขั้นตอนแรกง่ายมากครับทุกคนเราก็จะเอาอันนี้นะครับผม มาทำการตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ใส่แตงกวาไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คมมากนะครับทุกคน
ต้องระมัดระวัง
ถ้าเกิดเราทำไม่ดีอาจจะเป็นสลัดเนื้อคนได้เลยอันนี้อันตรายนะครับ
โอ้ย สลัดนิ้วคนเฮ้ย
น่ากลัวนะเอาเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับผมไป
กลัว มาเลย ไปเลยไปเลย เห็นชัดๆนี่ให้เขาเห็นชัดๆ
อ๋อ อันนี้คือผมเนี่ยเข้าเชฟกับเชฟที่อยู่อิตาลีมาสามสิบกว่าปีนะครับทุกคนก็คือมีอ่าช่ำชองในการ
โอ้เบาๆหน่อยค่ะเบาๆหน่อย
ใช้ของกัดวางก็ได้นะ
เออเออวางก็ได้ค่ะ จับไปเดี๋ยวมันไม่อยู่
โอ้ย คือวิม
เออเอออ่ะโม้ต่อโม้ต่อโม้ต่อ
ช่ำชองนะทุกคน ใช่ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยไปเรียนกับเชฟที่อยู่เชฟที่อยู่ เชฟที่อยู่
โอ้ยพัง เราเฮ้ย
จากการ ซี พี อาร์ นะครับผมผมพบว่าไม่สามารถกู้ชีพคืนเจ้าสิ่งนี้ได้นะครับเราจะมาเป็นอุปกรณ์กันดีกว่านะครับทุกคนครับ
อันนี้ก็ต้องระวังว่ายิ่งคือ
ใช่ครับก็ต้องใช้ใช้ทุกอย่างก็ต้องระวังหน่อยนะทุกคนใช้ของมีคมอะ
ระวัง โอ้ยระวัง
โอเคระวังอยู่ นี่นะเราจะทำเต็มโหลเลยนะครับทุกคน
อะไรฮะ
วันนี้แม่ไปไหนโฟกัสแม่กัดกินเลย
โอ้อันนี้เหรอวันนี้แม่น่าจะไปไปไหนสักที่ไป
โอเค
ไปไปไปเที่ยวแม่ไปหาปลาใต้มหาแปซิฟิก
เอออันนี้ได้ละแปซิฟิกไป
แปซิฟิก
ทุกคนครับหลังจากที่เรานะครับทำการสไลด์แตงกวามาร่วมเจ็ดเดือนนะครับทุกคนเราจะมา
โอ้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ
ใช้หัวหอมมาต่อเลยนะครับทุกคนเอาแตงกวาพักแค่นี้ก่อนนะอันนี้หัวอะไร
หัวหอม
ถ้าเกิดคนไม่สระผมมา
หัวเหม็น
วะ อุ้ย ไปครับสไลด์ไปนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับผมเอาเท่าที่กินนะครับทุกคนแต่ผมกินเยอะนะครับหมดหัว
พอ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 แล้ว
โอ้แตงตั้งเยอะโอเคแค่นี้ก็ได้อ่ะโอเคครับผมจะเอาแค่นี้พอนะครับทุกคนมีอะไรที่ผมต้องสไลด์อีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะแล้วก็หั่นหัวหอมกับแตงกวาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาใส่เป็นทูน่าไหม
อะไร ได้มา
ทูน่านะคะ
แล้วก็จะเอาทูน่ามาสไลด์กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับไปครับ
มามามา ไม่ใช่ เออน่าสนใจ
อันนี้คือทุกอันเลยนะครับทุกคนครับเราจะสไลด์ของทุกอันเลยนะครับมายองเนสก็ไม่เว้นนะครับ
มาเราจะใส่นี่นะประมาณนี้นะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้
ไปอีก
เออใส่อีก
ไปอีก
นี่
พร้อม
ปูอัดไหม
ได้
ปูอัดเนาะ
เออใส่เลย
เออใส่ไปเลยใส่
ใส่เยอะไหมหรือว่า
ประมาณนี้อีกไหมหรือพอแล้วแค่นี้
มันหมดแล้วนะก็ใส่มาให้หมดเถอะโอ้โห
อะไรอ่ะก็ก็ถามไงเฮ้ยก็ดูน่าจะดีนะคะ
เฮ้ยมันทูมันสลัดทูน่าหรือสลัดปวด
สลัดแตงกวา
ไปใส่เลมอนต่อนะครับทุกคนครับ
มาต่อ ไม่เดี๋ยวมาค่อยใส่ทีหลังเราจะมาใส่เป็นมายองเนสกันก่อน ใส่เข้าไปในนี้เลย เพิ่มความหวาน โอ้ยน่ากินมากแบบรักสุขภาพวันนี้รักสุขภาพหนึ่งวัน
โอ้ยจริงที่สุดอะแก
โอเคแล้วต่อไปจะใส่นี่ทุกคนเป็นครีมชีส
ใส่หมดไหมเนี่ย
ใส่หมดเลยไหมใส่หมดเลยเนาะ
หมด หมดเลย
นี่
แล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นก็คือ
เราจะบีบเป็นเลมอนนะคะ
อ้าวเขาไม่ได้เปิดเลมอนเหรอที่ไปดูในคลิปอะ
ไม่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 นี่ เสร็จแล้ว
เราก็จะเป็นคนเช็คกันนะครับทุกคนครับเราจะเริ่มจากการ
ไปค่ะพี่
ใช้มือปิดปกตินะแต่เราจะใช้ฝานะครับทุกคน
เออ จะต้องปิดให้แน่นนะคะเพราะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะ
ตอนที่เราเขย่าเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วบ้านนะครับ
ถ้ากระถ้ากระจายนี่ก็จะได้คอนเทนต์นะคะ
ใช่
นี่
เฮ้ยสีมันดูน่ากินดีนะ
เฮ้ยน่ากิน
มีสีเขียวส้ม
มีครบทุกสีแบบมีปนตรี
ครีม ไอ้สีมันสวยนะทุกคน
โอปปาราซี่นะคะมาค่ะต่อเล
ฮะ คืออะไรอ่ะใครชอบกินนี่ลืมกดแชร์กด
ยแค่อะไร
subscribe นะครับเราก็จะเริ่มเขย่ากันเลยดีกว่าครับไป
แค่อะไรนะ
อ้าวชึงเช็คเช็ค
เออแค่ปะ
เช็ค
หนัก กลัวมันหกอุ้ยของจริงของจริงเขาเขย่า
บอกจะมองได้ยังไง
ขยะขยะขยะ ไป ไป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 ตรงตรงตรง ส่งให้ตะกล้อง ไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่ตอนนี้ก็คือพร้อมกินแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่เฮ้ยกลิ่นหอม
ทุกคน อืมเอ้ยกลิ่นมันสลัดเลยอะ
อืมใช่มาทุกคนเรามาลองชิมกันดีกว่า
อ้าวพุงทะลุ
ฮะ
พุงทะลุ
นี่ทุกคนดูนะคะจะเป็นแบบนี้
มา
มาลองชิมกันนี่เดี๋ยวลองลองตักขึ้นมา แบบนี้ ตักสิ อ่ะ
นี่
นี่
หุยน่ากิน
ลองชิมนะ
ไปชนชนชน
เออเออ
อืม
เฮ้ย
มันมีแบบมีความแบบเคี้ยวเพลินๆของแตงกวาแต่รสชาติเนี่ย
อืม
มันหอม จะเพิ่มเปรี้ยวไปเราลองชิมกันมีความเปรี้ยวเพิ่มไหม
อร่อย กินแล้ว
อืมอืมอืม
กินแล้วแบบหุ่นแบบ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เฮ้ยหุ่นแล้วแบบหุ่นดีอะ
หวานหวาน อร่อย เราจะพูดยังไงเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
เออทำเป็นแบบ
คือปกติปกติเป็นคนไม่กินสลัดเลยนะทุกคน
โกหกเมื่อวานกันเพิ่งซื้อสลัดมากิน
ฮะ
สลัดโล เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน กินต่อเลยครับอร่อยอ่ะ นี่นะครับทุกคน อืม
เป็นไรอ่ะ
อร่อยเวอร์อ่ะ อืม เสียงอะไรวัด
เฮ้ย
ฮะ
ปุ้มปุ้มปุ้ม
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย แม่มาแล้วกัน
เฮ้ยแม่ขี่อะไรมา
รอบนี้แม่ตีลังกามา นี่แม่ตีอย่างนี้เลยทุกคนแม่ตีอย่างนี้แม่ตีอย่างนี้ โอ้ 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 แม่ตีมาอย่างนี้ทุกคน ถ้าไม่ได้ลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับอยากให้เราทำเมนูอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผมตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนครับเฮ้ยพูดไม่รู้เรื่อง
แม่แม่แม่
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน